The Rebel Season 1 EP ที่ 3 ตอนภัยร้ายที่คืบคลาน ให้เสียงภาษาไทยโดย Adiphat Channel และให้ภาพและ story โดยผมเอง ถ้ามันจริงอย่างที่กรีนบอกแล้วก็ ฉันน่ะจะต้องขอความช่วยเหลือจาก Gun_X และ Swith 24 แล้วสิ คงไม่มีเวลามากแล้วแหละ นี่นะโดนน้ำฉันก็เป็นอะไรเป็นไงไอ้สวิต
เฮ้ยเดี๋ยวแกโดนไฟฉันแน่ฉันจะปาบอกไฟบอลใส่แกปะ
กิงอยากจะมีเรื่องจริงใช่ไหมบักสวิต
เออแน่นอนเลยไอ้ Gun_X
เดี๋ยวนะ มาไงฟะเนี่ย
นั่นน่ะสิมายังไงล่ะเนี่ย
พวกนายสองคนหยุดตีกันได้แล้ว แล้วก็มาคุยกันดีๆดีกว่า ฉันต้องการที่จะคุยด้วย จริงๆก็จะคุยให้ตั้งแต่แรกกันแหละ ถ้าไม่ติดว่าไอ้สวิตอะมันเปิดก่อนนะ
แกนั่นแหละจะเปิดก่อน
เออพวกนายนี่จริงๆเลยนะ เอาละฉันจะไม่พูดมาก ฉันจะเข้าประเด็นหลักเลยแล้วกันนะ ฉันน่ะได้ไปหากรีนมาแล้วได้ไปคุยกันมา ซึ่งกรีนบอกว่าได้มีสัตว์ประหลาดบุกมาที่เมืองของพวกเรา ดังนั้นถ้าเป็นแค่ฝีมือของฉันกับกรีนเนี่ยคงจะไม่พอหรอกที่จะจัดการพวกมันได้ ฉันเลยต้องการความช่วยเหลือจากพวกนายซะ
ว่ายังไงไอ้ Gun_X จะไปช่วยเลยดีไหม ไปตามที่คุณเลเบลบอก
เออ เอาเลย ฉันไปด้วย ฉันจอยตี้ด้วยนะ ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันที เอ๊ะเอ๊ะอยู่ดีๆ เจ้านี่ก็โดนแช่แข็ง
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
อ่ะผมไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ
ดังนั้นก็หนีไปซะหนีไปให้พ้นเดี๋ยวตรงนี้พวกเราเคลียร์เอง
เฮ้ยหน่อยคิดว่าสองลุมหนึ่งเนี่ยจะเอาฉันลงกันเหรอเฮ้ยพวกแกคิดผิดแล้ว ชิมรสชาติของน้ำแดงเข้าไปเป็นไงล่ะ เจ้าพวกโง่ แย่ละ มันเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เอาละทีนี้ก็มีอาวุธในมือแล้ว ได้เวลามันแล้วสิ แย่ละพวกมันมีมากเกินไปแฮะ ฉันเดาไว้ไม่ผิดจริง ๆ เลย กันแน่สิก็ดูสิ
เจอเกินไปแบบนี้ไม่ไหวนะ